ນີ້ อันนี้อาหารของผู้บ่าวออดี้ เพิ่นสืบมา หอมๆ ว่าซั่น หอมได้ แม่เฮ็ดอ่อมนกกระทาใส่เห็ด
มีผักชีสดๆ ใส่พร้อมเลยนะ
โอ้ ผักชี พี่น้องเบิ่งผักชี ผักชีงามๆ อันนี้ผักชีอีหลีเด้อ อันนี้นะ บ่แม่นผักชีลาว ผักชีหยังเด้อ ผักชีลาวแท้ๆ เลยนี่ ผักนี่เขาถึงเอิ้นว่าผักชีบ้านข้อยนะ 100% เลย ผักชีมันจะเป็นแบบนี้ โอเค นี่ มันเป็นจังซี่ ผักชี เขาจึงเอิ้นผักชี
นี่แหละของผู้บ่าวออดี้เพิ่นดมกลิ่นมา
เบิ่งนี่
บ่เฮ็ดเผ็ดได้
อันนี้เฮ็ดให้เด็กน้อยกินพี่น้อง
ให้ลูกหลาน
อ่อมนกใส่เห็ดเข็ม แล้วก็มีหมากบวบอีก ใส่หมากบวบนำ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อเห็ดเด้อ เห็ดดอกใหญ่เด้อเห็ด อันนี้จักเห็ดหยังเนาะ หอมห่วยๆ ละ ลูกหล้าถืกกลิ่นมาเลยเมื่อกี้นี่ ใส่ข้าวเบือพี่น้อง ข้าวเบือแท้ๆ เลยนี่ ตำข้าวเบือใส่ บ่ได้จี่ข้าวเด้ ข้าวเบืออีหลีเด้ มาข้าวเบือตำใส่อีหลีเด้ นี่นะ บ่ได้จี่ข้าวเด้ นี่หอมลงไป หอม หอมลงไป อันนี้แม่นวิถีชีวิตอาหารบ้านๆ คนลาวพี่น้อง เขาจะเป็นแบบนี้ คนลาวแท้ๆ จะเป็นแบบนี้ บ่คือคนลาวปลอม คนลาวปลอมเป็นแบบหนึ่งอีกนะ อันนี้คนลาวแท้ 100% เลย เพราะว่ามาจากลาว ทำอาหารแบบบ้านๆ กินพี่น้องเอ้ย นี่ ของลูกหล้า นี่ นกกระทา เบิ่งตอนนกกระทาเนาะ เบิ่งอาหารแม่ วันนี้อาหารแม่ อาหารแม่ อาหารของแม่เพิ่น นี่ ปลาแซลมอนพี่น้อง ล้างเรียบร้อยแล้วเด้อ
ปลาล้างจั่งใดนี่
เอ้า มันเปื่อยเด้ปลานี่ ปลามันอ่อน
นี่ ล้างจนเปื่อย
เอ้า ปลานี่มันอ่อน เนื้อมันอ่อนพี่น้อง บ่ได้แช่น้ำก้อนมันเลย
มันเละแล้วนะ
ໃກ້ຊິສຸກລະ ອ່ອມນົກກະທານີ້ໃກ້ຊິສຸກລະ ດຽວສຸກແລ້ວນີ້ ສຸກແລ້ວຕິບໍ່? ສຸກແລ້ວລະ ຊີມເບິ່ງດູ.
ຂ້ອຍບໍ່ມັກຂຸ້ນຫຼາຍ ເອົາທີ່ຊິກິນນະ. ບໍ່ເຜັດເລີຍເດ້ນີ້ ໃສ່ລູກໂດດເອົາ.
ຫອມ ຫອມ. ຫອມຫ່ວຍເລີຍ. ຕົກໆໆໆເລີຍມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາໃຫ້ເບິ່ງສົດໆກັນເລີຍມື້ນີ້ ເຮັດອາຫານ. ສຸກແລ້ວ ມາເບິ່ງ ຕັກ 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 ຕັກ. ໂອ້ຍ ໃສ່ຖ້ວຍນີ້ ໃສ່ຖ້ວຍ.
ຕັ້ງບໍ່ເຮັດຂຸ້ນເດີ ເພາະວ່າເຮັດໃຫ້ເດັກນ້ອຍກິນ ເຮັດໃຫ້ລູກຫຼານກິນ.
ໃສ່ຖ້ວຍ.
ຄັນເຮັດໃຫ້ແມ່ຂຸ້ນກວ່ານີ້ແລ້ວກໍເຜັດ. ໄປ
ຮຽບຮ້ອຍ.
ແຕ່ລູກຫຼານມາ ລະວັງເດີ. ອອດີ ອອດີມາກິນເຂົ້າໄວ້ລູກ.
ພີ່ນ້ອງ ນີ້ອາຫານຜູ້ບ່າວອອດີ ແຊບໆເລີຍ.
ປ້າກິນເຂົ້າໄວ້.
ຂໍຂອບໃຈເດີພີ່ນ້ອງເດີ ທີ່ຕິດຕາມວິຖີຊີວິດຄົນບ້ານນອກສູ່ເມືອງໃຫຍ່ ນີ້ ວິຖີຊີວິດຄົນລາວພີ່ນ້ອງ ຈາກເມືອງລາວສູ່ອາເມລິກາ ມາຢູ່ອາເມລິກາ 30 ປີ 31 ປີກຳລັງກ້າວເຂົ້າມາພີ່ນ້ອງ. ມາໃຊ້ຊີວິດຢູ່ບ້ານເພິ່ນເມືອງເພິ່ນ. ຝາກກົດຕິດຕາມແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກົດໄລກົດແຊໃຫ້ແດ່ ເພື່ອເປັນກຳລັງແຮງໃຈເຮັດຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ. ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍເອີ່ຍຄຳວ່າສະບາຍດີ.